นายอำเภอ ขอบใจ
ขอบใจอะไร
เป็นนายอำเภอ กลิ่นหอมจัง
กินเลย
เลข9ไม่มีตัวตน อ้าว เลขอะไรตายอ่ะ เลข5ตายเป็นอะไรอ่ะ 5เป็นโจร สวัสดีอ้าว คือมันเป็นภาษานี่เอง บอก ตัว เองทำไม อ๋อมีพระอยู่นี่ เคลม เคลมไม่ได้นะ ขออะไรที่เป็นผิดนะทุกคน เลิกเลิกลาก ฉันเป็นนายอำเภอ นายอำเภอ นั่นคือ สามารถจับตามอง จับตามองไงอ่ะ อ๋อนี่ไง 56 ดูเลยแล้วกัน อ้าว
น้ำอยู่ไหนอะ
ไม่ได้รับข้อมูลอะไรเลย
เออ
7 กับ 11นี่ไง
คุณกินพื้นที่เยอะจังครับอย่าไปทางซ้ายหน่อย
เห็นไหมฉันสตรีมอยู่
จะเห็นไหมคุณไม่อยู่ มีคนดูไหม
ดูตัวเอง
ไม่มีสักคน
11นะแน่ใจนะทุกคน
เงียบ
ถ้าไม่ใช่ เอา 7 7บอกว่า7กาด ไม่ผ่าน อ้าว ถอดใจ
อีเล่น Happy Birthday ฉัน
อ่า ฉันไม่เล่นขั้นสูงแล้วจ้ะ ฉันเล่นหมดทั่วธรรมดาดีกว่า ส่งกุหลาบให้3คนทุกคน3ครั้ง มันจะมี เล่นเป็น ผู้อย่างรู้และหรือ หญิง ผู้สองเกม ดูดิ หญิงพูดคืออะไร ไม่เคยเล่น เนี่ยหญิงพูด เอา ไม่ใช่หญิงชุดแดง อ๋อคล้ายๆหญิงชุดแดงเลย แต่หญิงพูดคนนี้ สามารถปกป้องได้ คุณไม่สามารถพยายาม จากการปกป้อง โอเค ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ แป๊บๆมาละ
ขอ ไม่เอาอันนี้ดิ
เริ่ม เป็นนักบวชเป็นพระ แล้วอ๋อ นี่ ใหญ่ตรงนี้ ขยันออกนะ อ๋อ ดังเลยแหละ ยายไปละ ก็ อยู่ ไหนงอ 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 ขยันออก ให้ตายเถิดซาร่า รัตนา ขอซาเด้อ เอา ขอบใจ ซาร่า ขอบใจ ตรงกลางอยู่ไหนนะ อย่าบอกนะว่าออฟอะ เปล่า เอาตุย ตายหมด อ่า มีผ่านไหม มีผ่าน เออเหลือคนน้อย กินคนยังไม่ได้ฆ่าเลยนี่ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วนะ จ้าเมาส์อยู่ไหนเนี่ย